ากผมพี่
ดูก่อนซองยิงออกไหม
ใช่ปากพี่ โอ้ย
นี่คือคำถามใหม่มันอะโปรไหม
เออพี่มันโปรเปล่าวะ มาแล้ว โอ้โหตรงแท่น พี่โปรแน่นอนพี่ ดูห้องเลย
โปรเจอมาโคอ่ะ
เงียบกริบ โอ้ยพี่โอ้ย ไปสามแยกพี่
Bomb has been planted.
<laughs>
เห็นไหมซองผมสับไม่ออกใช่ปะล่ะ เน็ตกระตุก แล้วเปลี่ยนปืนคืนไม่ทันอะ
All right, let's move out.
ทำไมเวลายิงเล่นมันสับออกวะพี่ยิงคนจริงมันสับไม่ออก
ในหลายคนวะพี่
จะบวกก็มาซองอะ
เอาว่ะ โอ้ย ผมว่าแท่นแน่นอน
ผมสายทะลวงเว้ยพี่
โอ้โห มันอยู่ตรงมุมไอ้ตรงนั้นเลยพี่
คำถามใหม่ ขออย่างเดียวอย่าให้มันเข้าบีได้อะ โป ไอเวเลย โปพี่โปโปโป
บอลอะไรบอลน้องพี่
เห็นคิดมันยิงไหม คิดอะไรยิงปุ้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 งเออคิดเหมือนซองกลเลย
รั่ว
Double kill.
ถามก่อนพี่
Bomb has been planted.
ได้ยินเสียงคิดจริงไหม มันยิงไม่เหมือนคิดเลยใช่ไหมล่ะ มันอะโปไม่ใช่เรา
ไม่ผมทำเป็นเนียนไงเดี๋ยวมันหาโอ้โหไก่ล็อกโปไงผมก็เลยโปแล้วก็เว้นเปล่าอย่างเงี้ย
โปเปล่าว่านั่น
Triple kill. Bomb exploded.
มันหมัดเนี่ย
Mission fail.
เฮ้ย เราลองไม่บุกไหมพี่
Okay, let's go.
ถ้ามัน รู้ดีด้วยอะโปรมองด้วยแหละเมื่อกี้คลิปมันยิงเหมือนซองกลเลยอะ
เดี๋ยว save พี่ครับพี่ ผมไปเบียง สวยระเบิดหยอดมาก เดี๋ยวโดดลงมาช่วยท่านนี่แป๊บนึงระเบิดควันพิษ
ฐานมีสไน ฐานสอง ยาว เจ็บแล้ว
กูตกใจหมดเลยใช่ไหม
ฐานหมดฐานหมดเอ้ยยาวหมดสามตัว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กลับเรือพี่
Double kill.
save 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 รักสกินหน้าเรียน
Triple kill.
เฮ้ยผมยังไม่ฆ่าใครเลยอะ
เห็นไหมซองมันดี
พี่อยู่ไหนวะ เอา เขียววะ
โอ้ยาว
เฮ้ย
เข้าสามแยกแล้ว
โอ้ย
สวย ไม่น่ายิงเล่นของหมดเลย
<laughs>
All right, let's move out.
ระเบิดสุดจากไหนโดนมาเพ่ อ๋อ
Headshot.
โอ้ย ไอ้ตรงแท่นพี่ ได้แล้วพี่เก็บละ
Helmet protection. Double kill.
โอ้ยสวย
กำลังจะมีดเลย
กำลังจะมิดเลย
All right, let's move out.
เฮ้ยนี่ผมตายเยอะที่สุดในทีมเลยเนี่ย
โอ้พี่โอมสุดยอดอะคิว
สามตัวสามตัวยาวสามตัว
เดี๋ยวเราไปสนับสนุน support โอ้โหอุ้ยหน้าสั่นหน้าสั่น
ยาวเปลี่ยนยาวเปลี่ยน
อู้พี่ ปล่อยปล่อยถอยก่อนพี่มาเยอะพี่
อุ้ย
ได้พี่
แตกเลย แตก
เข้ามาพี่
มันฝั่งมันคนนึงอ่ะผมว่าต้องมีโปรนะ เจอคนแบบนี้ในสังคมนี้แย่มากเลย
Bomb has been planted.
อุ้ย ไหนพี่เอเหรอ
เฮ้ยมันบั๊กมองเข้าไปในห้อง
อุ้ย
หลัง
โทษพี่
เสียงหลุด ตอนนึงอ่ะตึ๊กได้ยินอยู่
Okay, let's go.
ยาวอีกแล้วยาว พลาดต่อหน้า
ต่อหน้าต่อตา
มันจะชักพกมายิงเลยอะ
เดี๋ยวพี่ ตรงไหนอะตรงไหนพี่
ตรงไหนชมพู่ตายตรงไหน เดี๋ยวมันมาสามแยกแน่เลย
โอ้เจอแล้วพี่เอบอล อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปวางระเบิดละ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนนะเราตำรวจนะพี่ ผมนึกว่าอะไร สวย
เฮ้ยเดี๋ยวผมโปรบ้างดีกว่า
Okay, let's go.
อะไรพี่ โอ้ โอ้ยหลังชมพู่หลัง
โอ้ยตัวพี่ไม่น่ามีโปรเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เชื่อยังว่าโปร
แม่งซ้อนเราเลยอะ
แม่นเกิน
ซ้อนเอาซ้อนเอาเลยอะ
โอ้โห
Okay, let's go.
โอเคพี่
จริงจังจริงจังเกมมิ่งโอ้โห
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง โทษพี่
เฮ้ยปลาใส่มันไม่ใช่ปลาใส่พี่เฮ้ย
โทษพี่ไม่ขึ้นมา ผมตั้งป้อมก่อน โอ้โหพี่เอบนสาม เอบนสาม จีจีเลย
มาแล้วข้างๆโผล่นิดๆอย่าเพิ่งมองก่อนมองเมื่อกี้มันโผล่นิดๆยังพี่มองก่อนมองก่อน เฮ้ยพี่ประตู
Bomb has been planted.
บีบีบีพี่บี ไม่มีใครเข้าเอเลย มันรู้ดีเกินตั้งแต่คิดเราไม่เผลอๆมันเป็นซองด้วยซ้ำยิงรัวขนาดนั้นอะ เสียงซองแต่เป็นคิดอะคิดดู เสียงมันมาวะ
Red team win.
กากเหนียว โปโปเอาลงเพจเลย มีคนอย่างนี้ในสังคมแย่มากเลยครับ
แข่งเก้า
เนี่ยพี่ไอ้ปืนนี้มันเล่นไงวะ เนี่ยปั้นรวยปืนทองเนี่ยปืนนี้เล่นไงรู้ไหม โอ้พี่ เห็นว่าปืนนี้เล่นไง เฮ้ยพี่ปืนนี้เล่นไงผมถามจริงเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกไงปืนทอง
ไอเฮเคอ่ะพี่
อ่ะมันแจกอะวันเนี้ย
ยิงยากนะพี่
เออเอ้ยมันแจกนะพี่วันเนี้ย เอ้ย พี่เอาลงเพจอะไรวะ
โอ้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 
ฮะพี่เอาลงเพจอะไร พี่เอาลงเพจอะไร เฮ้ย channel พี่อะไรวะเดี๋ยวติดตามแน่นอนบอกเลย เฮ้ยผมโดดไม่ขึ้นหรอ
All right, let's move out.
อ้าวตายแล้ว
โคตรดี นี่มัน OA ใช่ไหมเนี่ยพี่
พี่ทางกลางมาเหรอพี่ ไปหนึ่ง
เออแม่น เจ็บหนักแล้วพี่ ข้างๆเออตรงนั้นแหละ เป็นไงครับแม่นหัวไหมแม่นหัวไหมครับเออรู้ดีรู้ดีมากบอกเลย แค่เล่นได้แต่ดูเล่นโอ้ ใช้ไม่ได้เลย อืมไอ้คิดสปอร์ต คิดสปอร์ตอะลั่นเลย
แม่งรู้อ่ะพี่ โอ้โหแม่งรู้เรื่องอ่ะ เป็นปลาจับเลยพี่
Okay, let's go.
เก็บพ่อ เก็บแล้วพี่
เฮ้ยปืนนี้มันดีดแต่แรงว่ะพี่
วางไหนดีพี่ มาโดดลงแล้วพี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนักเขียวสองตัว
อุ้ยปืน ดีด เฮ้ยพี่ลองปืนผมไปเล่นโคตรดีดอ่ะ
Okay, let's go.
เฮ้ยผมขอลองหน่อยเดี๋ยว
ลองยิงดูลองยิงดู โห เฮ้ยแต่แรงนะไม่ดีแต่แรง
โอ้โหอุ้ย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 รุนแรงรุนแรง24เอาให้ฆ่าได้สักตัวหนึ่ง ระวังพี่
เฮ้ยเหลามันอยู่ไอ้นะ
พี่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 เดี๋ยวผมตุ๋ยเอง
เอไออยู่บีอ่ะตัวนี้ตัว
Headshot.
ถังอ่ะ
ผมวางเลยนะ
วางเลยวางเลย
ใครเข้ามาพี่
Bomb has been planted.
โหลเราเอ
บอกกันดั้ม
Okay.
บอกแคนครับ
Double kill.
ใช่พี่เอ้ยใช่กันดั้ม อุ้ย
ไอ้โหนี่เขาเอง
กันดั้มเหรอ เฮ้ยมาแล้วพี่
แรงว่าล่ะเฮ้ย
เย้ แรงมาก
ยิงอัดตัวเลยนะ ยิงหัวโคตรดีด
All right, let's move out.
อุ้ยกดผิดคิดว่าถือพกอยู่ไปทิ้งคนเฉยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สองตัวพี่
เฮ้ย โต๊ะถังโต๊ะถัง
ผมเข้าหลังให้
มาด้วยโดดปั๊มยาพี่
กด DX
โดดปั๊มยา
วางแล้วพี่
N1 นี้ L เนาะทุย L ยังไงเนี่ย โดนสไนยิง กดเลื่อนไม่ทันเหรอ ไม่ตั้งมาร์เกอร์อ่ะพี่โอ้ <laughs> เออพี่
เนาะ
ผมเลิกเล่นวอลซีแม่งบินมาเลยอะเลิกเล่นเลย
ผมต้านอยู่ผมต้านอยู่
ไม่เล่นคือไม่เล่นทำไม วอกันมา
เลยพูดวางเลยวางเลย
วอกันมันจังอ่ะ
โอ้ยแพ้เยอะอยู่นะ
Bomb has been planted.
แพ้คือประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์ที่เจ็บปวดแล้วรอบนี้มาเจอโปรอีก เดี๋ยวจะเอาให้ร้องโปรจริงๆเดี๋ยวจะเล่นปืนนี้ยิงหัวทุกตัว เฮ้ยน่ามันกำลัง จะกู้ระเบิดนะ ตัวผู้
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้
โอ้โหโดยปันตาย
โอ้ยนิดเดียว
Bomb defused.
ทันเหรอพี่ <laughs>
Mission fail. Okay, let's go.
มันโปร มองเหรอพี่ โอ้ยทำไมโปรทำไมวอลแพ้ใช้โปรพี่
บอกแล้วพีบีโปรเยอะ
เต็งอ่ะอยากเล่นแบบ เล่นตัวสักที
โอ้
ยกบีไปบีไปเอนะพี่ อุ้ย
ผมเล่นด้วยปะ ผมเล่นด้วยปะ เล่นด้วย
วางไหมวางไหม วางนะดูด้วยนะ อยู่ไหนอะ
ลืมไปว่ะกดที่มันเดินนี่
วางระเบิดทันไปหน่อยพี่
งงว่าเป็นพวกพีต้องเล่นที่ดี
ดูให้เดี๋ยวดู
มายัง
Bomb has been planted.
ว่า งงว่า เอสเคแตกไปหนึ่ง โอ้ผม
ไอ้ผมเล่นด้วยวอลซีด้วยเอ้ยพีบีด้วย
มาเลย เย่
โอ
เราบอกด้วยเราบอกห้องด้วยเราเล่นด้วย
้ ปรบมือเลยปรบมือเลย
อยู่แคนผมเนี่ยกันนั่ง
โอเคโอเคเนี่ย เราเล่นเราลองวอร์มแบบนี้ก่อน
Okay, let's go.
เอาเขาเล่นได้แล้วเหรอเขาเล่นได้แล้วเหรอ
เข้าไปเล่น เล่นได้แล้วแต่ผม วันนี้นึกว่าเน็ตไม่ดีเน็ตดีอยู่มาเราเล่นด้วย
ผมกันให้อยู่
พอพี
พีแล้วมันเล่นพีบีงงว่ะ
อุ้ย โอ้โหย เน้น
นั่งอยู่นั่งอยู่ตัวหนึ่งนั่งอยู่
เอาเลย
เอาเลยโอ้โหโดดยิงเลย
ไปหลัง
คิวหนึ่ง
Okay, let's go.
วอลพีแล้วมาเล่นอันนี้แม่ง
มันจะเชื่อมเราแล้วบอกว่าพี่
พี่ทิ้งปืนวะ
เดี๋ยวถ่ายไปลงอันนี้เลย
เฮ้ยไม่ใช่บอกหน่อยปืน
Helmet protection.
พี่กูว่าถ้านี่นะ ถ้าแคนไหนเล่นโปรคนหนึ่งอะเขาแบนทั้งแคนเลยพี่ ดีเลยอย่างเงี้ย เข้าได้แล้วเหมือนกันพี่
วอลแคนด้วยอ่ะ
อุ้ย โอ้โหพี่
ชมพู่ถือปืนเลยชมพู่ถือปืนเลย ยิงเลยข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้พี่ระเบิดพี่ระเบิด
ถอยกันเถอะ
Bomb has been planted.
มาแล้วมายัง
เฮ้ยมันไม่แตก
อ้ว
ไปเลยผู้วิ่ง
ผู้วิ่งเลยผู้
ผู้วิ่งเลย
ยูเซนโบ
เฮ้ยชมพู่มันกู้แล้วชมพู่
ยิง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  ยิงยิงยิง
Bomb defused.
เอ้ยนิดเดียวเองอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ชมพู่
เอาใหม่เอาใหม่
Mission fail. Okay, let's go.
อ่า
เฮ้ยผมว่าปืนนี้มันเปลี่ยนรูปก็เหมือนโอเอนะ
เดี๋ยวผมขึ้นดูให้
ตายอยู่ยาวอยู่ยาว ปืนธรรมดา
Double kill.
เฮ้ยโปป่ะวะ
โอ้ย เฮ้ยพี่โอมโปพี่
เฮ้ยให้ชมพู่คิวบ้างดิพี่โห
เฮ้ย พี่จุดบีว่ะ
คิวได้ตัวเดียวเองอ่ะ เฮ้ยพี่ยิงให้เลือดมันเหลือหนึ่งนี้ให้ชมพู่ยิง จะ
อุ้ย
มาแล้ว ไอ้ยาวอ่ะยาวล่างยาวล่างยาวล่าง ขึ้นห้องเราขึ้นห้องเรา
ปิดประตูตีแมว
เดี๋ยวผมดูให้พี่
Bomb has been planted.
มาแล้ว พี่ไปเก็บคิดใครมาเล่นวะน่ะ
เย่ กันน้ำเข้ามายังอ่ะ
อ๋อ พี่ว่าไปเก็บของเขามาเล่น
กันน้ำเข้ามายังอ่ะ
All right, let's move out.
พี่
แป๊บนึงยังไม่เข้า ค้าง เราออกจากเกมแล้วทำไมเน็ตเราค้างวะ
เดี๋ยว
ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่โก้ได้เป็นเพื่อนพี่ป่ะอยู่เซิร์ฟไหนกันอ่ะ
อุ้ย
ดู
แตกไหมครับ
อยู่เซิร์ฟไหนกันอ่ะอยู่เซิร์ฟไหนกันอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์แคน60
เซิร์ฟไหนนะ ผมออกก่อนผมออกได้
เย
Red team win.
้
เย้ให้ชมพู่ยิงตัวสุดท้าย
อ่ะอันแรกอะไรอันแรก
ยอด
เย้
อะไรอันแรกอะไรเข้าด้วยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมออกไปรับกันดั้มก่อนนะ
60 ไอ้เซิร์ฟ 6แล้วก็60
ให้ผมออกไปรับกันดั้มก่อนไหม
เอา
โอ้ยังสวยบอกเลยอะช่วงนี้
พี่โอมผมออกไปรับกันดั้มก่อนนะ
เอาเซิร์ฟ
เฮ้ยพี่เอาชื่อไอ้ channel พี่มาดูดิ
ห้อง 53เซิร์ฟ53เซิร์ฟ53
พี่
นี
เซิร์ฟไหนกันอะ
่
เอาได้หัวด้วยได้หัวด้วย
อยู่เซิร์ฟไหนกันอะ